ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับเปารีวิวนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเนาะ พี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เมตตาเนาะมารับชมคลิปนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอก่อนรับชมเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ฝากพี่กดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเช่นเคยเนาะกับการที่ผมจะนำสินค้าเครื่องมือช่างมารีวิวคุณสมบัติในเบื้องต้นนะครับผมสินค้าที่ผมนำมาในวันนี้ก็เป็นเครื่องมือไร้สายอีกตัวหนึ่งนะครับผมของแบรนด์ Rowel เนาะผม ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชื่อรุ่นก่อนนะครับผม ตัวสว่านไร้สายนี้นะครับที่ผมนำมาก็ เป็นรุ่นเป็นของ Rowel เนาะเป็นรุ่น RW หนึ่งสองศูนย์ HBL นะครับผมตัวนี้ก็หมายถึงว่าตัวสว่านรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับผมเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านเนาะครับผมกำลังตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูคุณสมบัติในเบื้องต้นก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็จะพร้อมกับตัวกำลังตัวเครื่องก็อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับตัวรอบสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งพัน รอบนะครับผมรอบแรกก็อยู่ที่ สามร้อย รอบนะครับเนาะก็จะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนาะปรับได้สองระดับนะครับ อ่า max torque นะครับผมอ่าตัวแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิวตันนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถปรับแรงบิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ระดับนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยสามารถจับดอกได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ มิลนะครับผมก็มาพร้อมกับตัวแบตเนี่ยก็เป็นแบตลิเธียมไอออนเนาะแล้วก็แบตความจุก็อยู่ที่ สอง แอมป์นะครับผมครับเดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ เกียร์สองเนาะครับผมนี่ก็เกียร์หนึ่งนะครับ ครับผมตัวเครื่องก็จะมีสถานะแบตบอกนะครับผมว่าแบต ตัวแบตเนี่ยคงเหลืออยู่ประมาณไหนเนาะครับผม ปรับซ้ายขวาได้ ครับผมก็อย่างที่ผมบอกเนาะตัวเนี้ยสว่านไร้สายนะครับข้อดีเนี่ยก็คือเราเวลาเราขันตู้เตียงเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นไม้อัดนะครับผมตัวนี้เนาะเราสามารถปรับแรงบิดได้ โหมดขันสกรูเนี่ยครับสมมติว่าเราก็อย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปเนี่ย กับการที่ผมรีวิว สว่านไร้สายเนาะอย่างถ้าเราปรับมาที่สองเนี่ยเราเจาะเข้าไปนะครับตัวสกรูยังจมไม่สุดเนาะเราก็สามารถเพิ่มแรงบิดได้นะครับก็อย่างเนาะเพิ่มมาสี่เนี่ยเจาะไปสุดแล้วก็จะฟรีนะครับนี่ก็คือข้อดีของสว่านไร้สายเลยนะครับผมก็มีขันสกรูเจาะเหล็กตัวนี้สามารถเจาะปูนได้นะครับมีระบบกระแทกด้วยนะครับผม ไฟ แอล อี ดี ก็ถือว่าชัดอยู่นะครับ ครับมอเตอร์ไร้แปรงถ่านเนาะ brushless แบตเตอรี่ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในกล่องเนี่ยจะมีแบตมาให้สองก้อนนะผมความจุก็นี่อยู่ อยู่ที่สองแอมป์เลยเนาะเราก็ใช้ยาวๆได้เลยนะครับผม ครับกล่องก็เดี๋ยวผมเปิดในกล่องให้ดูนะครับประมาณไหนเนาะ กล่องนี้เนาะ กล่องก็รูปลักษณ์สวยงามนะครับ เปล่าเนาะเราสามารถถือแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราใช้แบรนด์ Rowel ตัวนี้เนี่ยหลายๆตัวเนี่ย เราก็สามารถนำกล่องตัวนี้เนี่ย ผมว่ามันก็เก๋ไก๋ดีเนาะเราก็สามารถวาง turn ๆกันได้อีกนะครับ ภายในกล่องก็ แบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งเนาะมีแบตเตอรี่ให้สองก้อน แล้วก็พร้อมแท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้เนาะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นแท่นชาร์จให้เลย ครับผมแท่นชาร์จอย่างนี้เลยนะครับผม ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสินค้าตัวเนี้ยทางไทยวัสดุเนี่ย ถ้าเป็นโปรเนี่ยก็จะจัด จัดโปรโปรโมชั่นราคาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมผมก็ถือว่าไอ้สเปคตัวเนี้ยเนี่ยมอเตอร์ brushless ด้วย สิบสอง โวลต์สามารถเจาะปูนได้เนาะผมว่า rate ราคานี้อ่าแล้วก็แบตลิเธียมไอออนแท้นะครับสองแอมป์เนี่ยผมว่าราคามันก็น่าสนใจอยู่ คุณพี่ท่านใดเนี่ยสนใจเนาะหา สว่านไร้สายที่เอาไว้ขันน็อตขันสกรูเนี่ยไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆภายในบ้าน ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เราก็มาลองดูสินค้าตัวจริงได้ที่ไทยวัสดุทุกสาขาเนาะหรือว่าพี่ๆเนี่ยอยากจะสนับสนุนผมก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ผมก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ยลิงก์ตัวนี้คุณพี่สามารถสั่งสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ผ่านลิงก์ตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ในการสนับสนุนตัวผมเนาะท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมครับ